แซ่บบ่เฒ่า
แซ่บเจ้าไปซื้อร้านไหนมันก็แซ่บแต่ว่า
โอ้ยอีโหลดจะถามหาร้านนั่นร้านนี่เลยเถอะ
แซ่บยังมาของของเขา
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อ้าย
นัวดีป่ะ
แซ่บคือเก่าอยู่เนาะ อี สดนี่ไหนกันมันก็นะ แซ่บคือเก่าอยู่เนาะเฒ่า
มันก็แซ่บคือเก่าตัวร้านนี้ติใกล้ๆเฮานี่บ่
โอ้ยสดยามใดก็แซ่บคือเก่าอยู่
มันเป็นสีแปลกๆ
จะค้ำมันกันนะ สดยามใดก็แซ่บคือเก่าอยู่
แม่นอีหยังเดี๋ยวนี้
น้ำซุป ยิ้มเลยติ แซ่บบ่เฒ่า
แซ่บ
แซ่บ เจ้ารู้บ่ข่อยได้มาแต่ไส
จะไปซื้อร้านไหน
เอาเรื่องจริงเด้
อืม
ห้ามเครียดให้ข่อยเด้บ่เครียดอีหลีนะ นั่นผัวเก่าข่อยนะ แต่ว่ามันแซ่บคือเก่า หยุด จะบอกว่าเจ้าสิบ่เครียดให้ข่อยบ่แม่นติ ฮะ ห้ามเครียดนะจะบอกเลยเด้ว่าบ่เครียดน่ะกิน กิน คันเครียดเอาทิ่มนี่บ่ได้กินเด้ แซ่บวะ <laughs> ต้องจังซี่แหม จะเอาทิ่มเด้อกินให้มันอิ่ม ว่าเป็นหยังดอกก็บ่ได้มักเขาดอกเฒ่าข่อยมักเจ้า เจ้ารู้จักบ่ ผัวเขาไม่มีอิทธิพลสำหรับเราเลยข่อยฮักเจ้าผู้เดียวเฒ่าผู้ใดสิทอเจ้า ผู้ใดสิทอเจ้า อุ้ยรอกะรอ จูนพูนอยู่หน้ากะขาวโอ้ย จังซี่ไผสิไปทอเจ้าได้บัดสาผัวเก่าข่อยซื่อๆ <laughs> ห้ามเนาะ
แซ่บหวานไง
อืม